EM Ball ก็คือจุลินทรีย์ EM ในอีกรูปแบบหนึ่งที่จะนำไปใช้ในการบำบัดน้ำเสีย น้ำเสียเนี่ยเกิดจากการย่อยสลายของซากอินทรีย์วัตถุที่มีกระบวนการย่อยสลายที่ไม่สมบูรณ์ เราจะเอา EM Ball ไปช่วยในการเร่งการย่อยสลายให้สมบูรณ์มากขึ้นด้วยการเติมจุลินทรีย์ ขั้นตอนในการทำนะครับ เตรียมภาชนะใส่แกลบกับรำลงไปแล้วเนี่ยเราก็เติมดินโคลนได้เลยนะครับ พยายามคลุกเคล้าให้เข้ากัน ถ้าเกิดเขาแห้งเกินไปเนี่ยเราก็จะเติม EM ให้มีความชื้นพอที่เราจะปั้นได้คลุกเคล้าทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อย ทีนี้เราก็ปั้นเป็นก้อนได้เลย การปั้นเป็นก้อนเนี่ยเราคำนวณขนาดประมาณลูกเปตองนี้นะครับบำบัดน้ำเสียได้ประมาณ 10 ลูกบาศก์เมตร การบ่มเก็บไว้ในที่ร่ม ใช้เวลาบ่มอยู่ประมาณ 1 สัปดาห์เราก็สามารถนำไปใช้งานได้เลย สำหรับการนำ EM Ball ไปใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็เป็นน้ำขังในสวนหลังบ้านโยนลงไปเลยนะครับ ปริมาณก็ 10 ลูกบาศก์เมตรเราก็จะใช้เป็น 1 ก้อน EM Ball ตัวนี้นะครับจะไปปรับสภาพน้ำให้มีสภาพที่ดีขึ้น เหมาะกับการเลี้ยงปลาเลี้ยงหอยเรา เป็นการทำง่ายๆ ลองเอาไปทดลองทำแล้วก็ใช้งานดูนะครับผม ครับผมสวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้จะพามาทำ EM Ball นะครับ EM Ball ก็คือจุลินทรีย์ EM ในอีกรูปแบบหนึ่งมีวัตถุประสงค์ที่จะนำไปใช้ในการบำบัดน้ำเสีย น้ำเสียเนี่ยเกิดจากการย่อยสลายของซากอินทรีย์วัตถุที่มีกระบวนการย่อยสลายที่ไม่สมบูรณ์ เราจะเอา EM Ball ไปช่วยในการเร่ง การย่อยสลายให้สมบูรณ์มากขึ้นด้วยการเติมจุลินทรีย์เข้าไป วัสดุและอุปกรณ์ที่เราเตรียมมาทำ EM Ball ก็คือแกลบ1ส่วนกะลำ1ส่วนผสมกันได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีดินโคลนนะครับ แล้วก็ EM 500 cc นะครับ ขั้นตอนในการทำนะครับแล้วก็เตรียมภาชนะใส่แกลบกับรำลงไปแล้วเนี่ยเราก็เติมดินโคลนได้เลยนะครับ การเติมดินโคลนลงไปในแกลบกับรำเนี่ยต้องค่อยๆเติมนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่เปียกน้ำแล้ว พยายามคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ถ้าเกิดเขาแห้งเกินไปเนี่ยเราก็จะเติม EM ให้มีความชื้นพอที่เราจะปั้นได้นะครับ นี่ก็คือลักษณะที่เราผสมเข้ากันแล้วนะครับ เขายังซุยอยู่นะครับ ปั้นไม่ได้นะครับเราก็จะเติมโคลนลงไปอีกจนกว่าจะปั้นได้ ถ้าแห้งเราก็เติม EM คลุกเคล้าทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อย ทีนี้เราก็ปั้นเป็นก้อนได้เลย การปั้นเป็นก้อนเนี่ยเราคำนวณขนาดประมาณลูกเปตองนี้นะครับบำบัดน้ำเสียได้ประมาณ 10 ลูกบาศก์เมตร การบ่มนี่เราก็ใส่ภาชนะไว้อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เก็บไว้ในที่ร่ม แล้วก็หาฝาปิด ใช้เวลาบ่มอยู่ประมาณ 1 สัปดาห์นะครับ เราก็สามารถนำไปใช้งานได้เลย ครับตัวนี้นะครับ EM Ball ที่เราทำไว้แล้วอายุประมาณ 2 สัปดาห์จากนั้นเราก็สามารถเก็บไว้ใช้งานได้เลยนะครับ ถ้าเราใช้ไม่หมดก็ใส่ถุงพลาสติกเก็บไว้ในที่ร่ม ก็คือในการทำ1ครั้งนะครับ ถ้าเกิดเราทำเยอะเกินไปเนี่ยสามารถเก็บไว้ใช้งานได้เรื่อยๆ ไม่เกิน 1 ปี สำหรับการนำ EM Ball ไปใช้งานนะครับ เราจะใช้บำบัดน้ำเสียหรือน้ำขังในสวนหลังบ้าน หรือเป็นบึงขนาดใหญ่ ส่วนตัวนี้ก็เป็นน้ำขังโยนลงไปเลยนะครับ ปริมาณก็น่าจะไม่เกิน 10 ลูกบาศก์เมตรเราก็จะใช้เป็น1ก้อน ถ้ามีเยอะเราจะใส่ไป2เพื่อเร่งให้ เขาสามารถบำบัดน้ำได้เร็วขึ้น เดี๋ยวเขาก็ละลายน้ำแล้วก็จะขยายตัวเองEM Ball ที่เราทำในวันนี้นะครับ จะตกไปก้อนละประมาณ 1 บาท ถ้าเกิดมีน้ำขังในสวนหลังบ้านในสวน ในร่องน้ำตามบ่อเลี้ยงปลาตามอะไรก็ตัวนี้สามารถใช้ได้ดีสะดวกในการใช้งาน EM Ball ตัวนี้นะครับจะไปปรับสภาพน้ำให้มีสภาพที่ดีขึ้นเหมาะกับการเลี้ยงปลาเลี้ยงหอยเราเป็นการทำง่ายๆลองเอาไปทดลองทำแล้วก็ใช้งานดูนะครับผม